ค่ะ เดี๋ยวห้องกับสิไปถามความรู้สึกนะคะ ของผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ ว่าหลังจากที่เพิ่นได้เบิ่งคลิปนี้แล้วนะคะ เพิ่นรู้สึกจังใดไปเลยค่ะ
สังเกตไปแล้วบ่
รู้สึกจังใดคะ
อ๋อ การอัดคลิปในวันนี้นะคะ เป็นความรู้สึกที่ประทับใจมากๆ เพราะว่าครูและก็บุคลากรทุกท่านนะคะ ทุ่มเทในการทำคลิปนี้มากๆนะคะ ก็ขอความอนุเคราะห์ของผู้ปกครองนักเรียนนะคะ แล้วก็ทุกๆท่านที่ได้เข้ามาชมกันนะคะ กดไลค์กด subscribe ให้หน่อยนะคะ
ค่ะ ต่อไปเด้อค่ะ เดี๋ยวห้องกับสิไปแนะนำนักแสดงนะคะ ว่ามื้อนี้มีไผแสดงแน่เด้อค่ะ เริ่มจากครูปอบก่อนเลยค่ะครูปอบเด้อค่ะ อ่าต่อไปค่ะ นี่เลยค่ะกำลังนั่งปิ่งป่าอยู่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณครูนั่นนะคะกำลังปิ้งปลาค่ะ
นี่ค่ะ ต่อไปค่ะ
ปลาสิไหมแล้วนะ คุณครูวิค่ะ คุณครูวิค่ะ
ค่ะ อ่า ต่อไปเด้อค่ะ ต่อไปเด้อค่ะ อันนี้ก็นี่นี่อนุบาลหนึ่งนะคะของครูปอบเองมื้อนี้มาให้กำลังใจเด้อค่ะ
อันผู้ ผู้ให้กำลังใจ ว้ายอหยังไม่คือไงแท้พี่น้อง
อันนี้ครู่ยังก่อนค่ะ นี่ล่ะมันจังแซ่บ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณครูช่อค่ะ
ผู้ชอบค่ะ
เป็นคุณฝ้ายค่ะ
แม่นค่ะ
นัว
แล้วก็นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ
สวัสดีค่ะครูดาค่ะ
อ่า นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ อีกผู้หนึ่งค่ะ อีกผู้หนึ่งค่ะ ปีงป่าอยู่นี่ค่ะ ผู้ใดค่ะนี่ หันไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทางพี่ค่ะ ทางพี่ค่ะ
ทางคุณค่ะทางคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผู้จอยค่ะ
ครูจอยค่ะ
อ่ะมาเบิ่งทางนี่เลยค่ะทางนี้มีคู่หยังแน่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ๊อบจ๊อบแอนจอย
คุณครูสลานะคะ
เบิ่งจับไม้เลยค่ะ
คุณครูสลานะคะมานี่
รับบทเป็นหยังก่อนค่ะ
ครูจุ๋มค่ะ
ค่ะ อ่ะต่อไปค่ะ คู่หยังก่อนค่ะนี่
สวัสดีค่ะ
อ่ะอ่ะจับไม้น้ำค่ะ
คุณครูนภานะคะมือนี้รับบทเป็นอ่าคุณจิ๋มค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็สิมี teacher นำเด้อค่ะ ที่มาร่วมแสดงนำเด้อค่ะ อ่ะสำหรับมื้อนี้ก็ไปแล้วเด้อค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ